สวัสดีครับจากกรณีเครื่องบินของรัสเซียตกเมื่อวานแน่นอนว่าทางฝ่ายรัสเซียไม่อยากพูดถึงหรือว่าให้รายละเอียดนี้มากนักแต่ก็มีคนเอาวิดีโอการร่วงของเครื่องบินของรัสเซียนี่มาเผยแพร่รัสเซียก็เจ็บปวดอยู่แล้วเครื่องบินที่ร่วงหลายฝ่ายสรุปว่าเป็นซู 27 เหตุผลแอดมินได้อธิบายไปแล้วนะครับว่าบริเวณไครเมียรัสเซียเนี่ยประจำการซู 27 ไม่ใช่ซู 35 ล่าสุดกองทัพยูเครนก็ออกมายืนยันว่ามันเป็นซู 27 และก็ถูกระบบป้องกันของรัสเซียนี่จัดการกันเองเรื่องนี้หลายคนมองว่ามันเกิดขึ้นบ่อยมากรัสเซียไม่มีระบบพิสูจน์ทราบฝ่ายเลยครับรัสเซียยืนยันว่ามีและแอดมินเชื่อว่ารัสเซียมีแต่ว่าในภาวะฉุกละหุกหรือว่าการชุลมุนระบบของรัสเซียยังไม่ดีพอนะครับอันนี้ถ้าเกิดสงครามใหญ่จริงๆกรุงมอสโกจะเป็นเป้าหมายและกรุงมอสโกเนี่ยมีระบบป้องกันนี่เยอะมากรับรองว่าวุ่นแน่รัสเซียจะสกัดทุกอย่างไม่สนลูกใครรวมถึงเครื่องบินของตัวเองด้วยแน่ๆรัสเซียคงต้องพัฒนาระบบใหม่เพราะว่าระบบเดิมดูแล้วไม่รอดนะครับ เรื่องเครื่องบินต้องยอมรับว่ารัสเซียเนี่ยตามหลังตะวันตกเยอะไม่งั้นปูตินคงไม่กังวลเรื่องยูเครนจะได้ F-16 เรียกว่าปูตินเนี่ยออกอาการก็ว่าได้เพราะว่าช่วงนี้ยูเครนเนี่ยเตรียมรับ F-16 แล้วปูตินถึงขั้นออกมาพูดว่าฐานทัพอากาศของตะวันตกฐานทัพใดให้ F-16 ของยูเครนลงจอดถือว่าเป็นเป้าหมายของรัสเซียตามกฎหมายก็หมายความว่ารัสเซียจะโจมตีฐานทัพอากาศนั้นปูตินได้อ้างว่า F-16 สามารถบรรทุกนิวเคลียร์ได้ถือว่าเป็นอาวุธร้ายแรงปูตินพยายามตั้งข้อหา F-16 แล้วก็พยายามบอกว่าถ้าตะวันตกส่ง F-16 ให้กับยูเครนเป็นการล้ำเส้นสีแดงนะครับรู้สึกว่าปูตินเนี่ยจะกลัว F-16 มากจริงๆตะวันตกหวังให้ยูเครนใช้ F-16 โจมตีสกัดกั้นรัสเซียในเขตยูเครนนี้เท่านั้นคงไม่คิดติดนิวเคลียร์ให้ขนาดนั้นแต่ถ้าเราเป็นปูตินนะครับในสงครามยูเครนเนี่ยรัสเซียใช้เครื่องบินนี้ไม่ได้ถ้ายูเครนได้ F-16 มารัสเซียก็เสียเปรียบเราก็ต้องโวยวายเหมือนกับปูตินนี้เช่นกันข่มขู่ไว้ก่อนเผื่อมีคนกลัวนะครับการที่ปูตินพูดแบบนี้ก็แสดงว่าปูตินเนี่ยมั่นใจว่า ถ้ายูเครนได้ F-16 มาจะไม่ใช้สนามบินในยูเครนจะไปใช้สนามบินรอบๆเช่นโรมาเนียโปแลนด์อันนี้เป็นต้นปูตินเลยขู่ไว้ก่อนเผื่อได้ผลนะครับซึ่งเอาจริงรัสเซียเนี่ยจะไปโจมตีโรมาเนียแล้วก็โปแลนด์ตรงๆนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าเป็นชาติเนโต้ก็มีคำถามตามมาว่ายูเครนใช้สนามบินในประเทศไม่ได้เหรอครับจริงๆก็ยากเพราะว่าการใช้งาน F-16 ได้สนามบินเนี่ยต้องพร้อมทั้งรันเวย์แผนกซ่อมบำรุงคลังอาวุธคลังเชื้อเพลิงโรงจอดเครื่องบินซึ่งยูเครนไม่พร้อมในส่วนนี้และนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับในการที่ยูเครนได้ F-16 ล่าช้าเพราะความไม่พร้อมของโครงสร้างพื้นฐานและถ้ายูเครนจะพยายามสร้างสนามบินให้รองรับการใช้งาน F-16 ใดๆอันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายของรัสเซียในการโจมตีทันทีนะครับเพราะรัสเซียรู้ความเคลื่อนไหว เนื่องจากในยูเครนก็มีสายลับรัสเซียนี่มากมายยังไงข่าวก็รั่วไม่สามารถปกปิดได้อีกอย่างยูเครนเนี่ยมีสนามบินไม่กี่แห่งที่พอจะสร้างให้รองรับการใช้งาน F-16 ได้สนามบินส่วนมากของยูเครนนี่ถูกทำลายไปหมดแล้วโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกแล้วก็ทางตอนกลางของประเทศนั่นทำให้รัสเซียนี่คิดว่า F-16 ต้องไปใช้สนามบินเพื่อนบ้านแบบแน่ๆก็มีการพูดกันว่าการส่ง F-16 ให้กับยูเครนมันจะเป็นชนวนเหตุนำไปสู่สงครามระหว่างรัสเซียกับเนโตแล้วก็จะลุกลามไปเป็นสงครามโลกเพราะรัสเซียคงไม่ยอมให้ F-16 ไล่ทุบจนตัวเองนี่ย่ำแย่คำถามมันก็มีว่าแค่ F-16 เก่าๆเนี่ยรัสเซียไม่สามารถสู้ได้เลยครับรัสเซียก็มีทั้งระบบป้องกันแล้วก็เครื่องบินรบคำตอบก็คือรัสเซียไม่มั่นใจว่าจะจัดการกับ F-16 ได้เพราะถ้ายูเครนสามารถใช้ F-16 ต้านรัสเซียได้รัสเซียต้องถอยนั่นก็เท่ากับรัสเซียแพ้ซึ่งรัสเซียจะไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นและรัสเซียจะยกระดับของสงครามมันก็สุ่มเสี่ยงที่จะปะทะกับเนโตแบบโดยตรงนั่นคือการคาดการณ์นะครับ ผู้นำโปแลนด์ออกมาพูดว่าตอนนี้ยุโรปเนี่ยกำลังเข้าสู่ยุคก่อนสงครามใหญ่แนะนำให้ยุโรปเพิ่มงบกลาโหมเพื่อช่วยยูเครนได้มากขึ้นโปแลนด์พูดถึงระยะเวลา2ปีซึ่งก็น่าคิดนะครับ2ปีคืออะไรก็คือคิดว่าสงครามยูเครนอีก2ปีรัสเซียจะถึงทางตันแล้วหรือว่าอาการแย่แล้วจนต้องหันมาใช้อาวุธร้ายแรงขนาดเล็กซึ่งมันจะเสี่ยงเกิดสงครามใหญ่ไม่มีใครรับประกันได้นะครับถ้าเนโตจะทุบกับรัสเซียก็ต้องทุบให้มันจบให้มันรู้เรื่องซึ่งโปแลนด์ต้องเป็นสมรภูมินี้อยู่แล้วโปแลนด์จึงออกมาพูดนะครับเพื่อไม่ให้ไปถึงจุดนั้นหรือว่าถ้ามันจะเกิดจริงๆเนี่ยเนโตต้องมั่นใจว่าชนะเหมือนที่แอดมินได้วิเคราะห์ไว้รัสเซียนี่เสียเปรียบทางภูมิศาสตร์แต่ว่าชาติเนโตก็ไม่อยากทำสงครามใหญ่เพราะว่าเรื่องของยูเครนมันไม่ใช่เรื่องนะครับเพราะว่าชาติเนโตส่วนใหญ่เนี่ยไม่เอายูเครนนี่อยู่แล้วส่วนทางรัสเซียก็ไม่อยากทำสงครามกับเนโตปูตินนี่ถึงขั้นออกมาพูดว่าไม่มีแผนบุกยุโรปใดๆรัสเซียต้องการแค่4แคว้นของยูเครนนี้เท่านั้นเรื่องนี้ถ้ามองตามความเป็นจริงแล้วนะครับชาติยุโรปส่วนใหญ่มองว่าปล่อยยูเครนไป แต่ว่าสหรัฐอเมริกากับอังกฤษซึ่งถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ของเนโตไม่ยอมนะครับชาติเนโตอื่นๆก็พูดอะไรไม่ได้ต้องตามแต่ก็ไม่ได้ช่วยเหลือยูเครนมากเท่าไหร่แอดมินคิดว่าเนโตส่วนใหญ่เนี่ยอยากให้สงครามยูเครนจบลงด้วยการเจรจาให้รัสเซียอ่อนแอลงแต่ก็ไม่ถึงขั้นให้รัสเซียนี่จนตรอกเพราะว่าเนโตนะครับรู้อยู่แล้วว่าด้วยสภาพของรัสเซียในตอนนี้ไปบุกยุโรปนี้ไม่ได้ยุโรปส่วนใหญ่พยายามซื้อเวลาให้รบกันอยู่ในยูเครนจนถึงจุดเจรจาให้มันจบไปพยายามไม่ให้สถานการณ์นี้บานปลายประเทศในยุโรปเหมือนกับไฮโซอยู่ในสังคมชั้นสูงมีความสุขอยู่แล้วอยู่ๆให้มามีเรื่องเพราะใครนี่ไม่รู้ยูเครนไม่ได้อยู่ในกลุ่มไฮโซอยู่แล้วนะครับและนั่นก็คือเรื่องราวแต่มันก็มีคำพูดว่ารัสเซียจะไม่หยุดแค่ยูเครนเป็นการสร้างความกลัวแบบจำใจต้องเอออนะครับตอนนี้ F-16 เนี่ยกลายเป็นผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็นชนวนสงครามใหญ่นี้ไปแล้ว เรื่องนี้สวีเดนซึ่งเพิ่งเข้ามาเป็นสมาชิกของเนโตก็มีความเห็นว่า F-16 อาจจะเป็นชนวนของสงครามใหญ่เพราะรัสเซียขีดเส้นไว้ที่ F-16 ถ้ารัสเซียพูดแบบนั้นทำไมไม่มามอง Jas39 Gripen ล่ะครับรัสเซียไม่ได้ห้ามไม่ใช่เหรอครับในเมื่อส่ง F-16 แล้วมีปัญหาเนี่ยก็อยากลองส่ง gripen ซึ่งรัสเซียไม่ติดอะไรนี่ครับลดความกังวลของเนโต้ได้มันก็น่าลองเรื่องนี้ก็น่าคิดจริงๆสวีเดนเนี่ยเสนอ gripen ให้กับยูเครนแล้วแต่ว่ายูเครนนี่ไม่เอาจะเอา F-16 อย่างเดียวนะครับแอดมินอธิบายเพิ่มเติมสวีเดนมี gripen CD นี่จำนวนหนึ่งที่ปลดประจำการเพราะว่าจะเอา gripen E มาแทนนะครับสวีเดนมี gripen ให้ยูเครนนี่อยู่แล้วและด้วยข้อจำกัดเรื่องโครงสร้างพื้นฐานของยูเครนในการใช้งาน F-16 gripen เหมาะสมกับยูเครนในสถานการณ์แบบนี้ gripen สามารถใช้ถนนเนี่ยเป็นรันเวย์ได้แล้วก็อุปกรณ์ไม่เยอะใช้ช่างเทคนิคแค่2คนย้ายจุดเป็นฐานได้ง่ายแม้ gripen จะมีพิสัยการบินสั้นแต่ว่าสามารถตั้งฐานใกล้กับแนวหน้าได้รัสเซียจะทำลายถนนของยูเครนทุกเส้นให้มันรู้ไปนะครับ gripen ความสามารถน้อยกว่า F-16 นี่อยู่แล้วแต่ภารกิจโจมตีที่ตั้งของรัสเซียโจมตียุทโธปกรณ์ gripen ทำได้อยู่แล้วนะครับเรื่องนี้ก็น่าสนใจดูเหมือน gripen จะเปิดศึกกับ F-16 แต่ถ้ามองในข้อจำกัดของยูเครนมันก็น่าลองใช้ gripen เอาจริงแอดมินก็อยากรู้นะครับรัสเซียห้าม F-16 ดีนักงอแงแต่มาเจอกับ gripen นี่จะเป็นอย่างไรรัสเซียจะอ้างอะไรไม่ได้เส้นดมเส้นแดงกับ gripen ก็ไม่มีนะครับแอดมินไม่เคยเชียร์ gripen มาก่อนแต่ว่างานนี้ขอเชียร์ gripen แอดมินอยากรู้สวีเดนก็คงอยากรู้นี่เหมือนกันว่า gripen จะเป็นอย่างไรในการรบจริงที่ผ่านมานะครับอยู่แต่กับทฤษฎีล่าเป็นฝูง Data Link แต่ในยูเครนเนี่ยต้องเอาตัวรอดเองไม่มีเวลารวมฝูงจะเป็นอย่างไรถ้า F-16 จะเป็นชนวนของสงครามใหญ่ gripen อาจจะเป็นตัวหยุดสงครามใหญ่อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ